ขอดูหน้าหน่อย
หาห้าอันเพื่อเปิดไฟเนอะ หนูหนูปกติมันอยู่ส่วนไหนของโลกวะ ห้องห้องแต่ละห้องยังเปิดไม่ได้เหมือนเดิมเนาะ เฮ้ยเหี้ยแม่งเลย เออ
ตัวเบลอ
โอ้ยสัตว์ไอ้เหี้ยหนู
ไม่หนีกู
แล้วมันหนีเป็นด้วยเหรอไปไหนวะ
แม่งหนีเข้ากำแพงมาแล้ว กำแพงที่ไม่มีรู
ห้องนี้ปะ ไม่ใช่ห้องนี้ไม่มีหนูโอเค
เราต้อง
ต้องหยิบมีดไปแทงหนูให้หนูตายมันจะได้ไม่ขยับนะ
ก็ทำงี้ก็ได้นะ ทำไมไม่หยิบมีดมา
ไม่งั้นจะโหดร้ายเกินเอ้าเอ้ามึงได้ไงวะ
เอาได้หนู ได้หนูตัว ไม่รู้เหมือนกันเนี่ยเมื่อกี้แม่งทันด้วยเหรอวะ กระชากมาปุ๊บแล้วมันวิ่งหนีเข้ารู มีรูด้วย
มันจะอยู่ตามห้องก็ได้
ย่าง
มีอะไรเปลี่ยนแปลงปะ ต้องเก็บให้ครบห้าอันก่อนป่ะ
ไม่รู้แต่มันมีให้เผาเป็นจุด
เอาจริงหนูมันควรจะเยอะนะอยู่ถ้าเกิดในห้องเนี้ยมันควรจะมีหนูเยอะไว้ยเพราะว่ามันเป็นในเนี่ย
อ๋อมันจะเก็บของแล้วเผา
เอาจริงตามหลักการห้องนี้ต้องมีหนูเยอะๆแต่มันอยู่ข้างนอกไอ้บ้านกูแม่งไม่ทำความสะอาดเลยเนี่ย
หนูแม่งสามารถทะลุกำแพงหายไปได้
ว่าแม่งอยู่ข้างล่างทุกตัวแน่เลยวะ เอาแฉลงไปฟาดหนูให้แม่งนอนไปดิ ไอ้นี่ไงหนูกูเห็นแล้ว What the อ้าว
ดู
เดินโดก่อนไม่เป็นไร ว่าแม่งแม่งอาจจะชนอยู่สักมุมใดมุมหนึ่งของบ้านก็ได้ ไม่ก็ไอเนี่ยซานอะไรวะมันอาจจะแบบเก็บตัวหนึ่งแล้วค่อยเดินกลับมาเก็บ ไปเรื่อยๆมันจะ respawn ใหม่แบบนี้อาจจะใช่ก็ได้นะ
งั้น
เออกูว่าใช่เราต้องเราเก็บเราเก็บแล้วเราก็ต้องเอาไปใส่แล้วก็ต้องเดินกลับมา
ไม่ แบบนี้ห้ารอบเลย
เออห้ารอบ กูเกลียดการที่เวลากูเดินแล้วแม่งกูเห็นตัวกูแม่ง
กระเด้งกระเด้งอยู่
น่าจะตัวที่สองมั้งอ่ะลองดูอ๋อไปไหนวะโอเคใช่ด้วยไปไปเอาตัวที่สามอ้าวนี่ไงพูดถึงไม่ต้องละแลบเฮ้ยเสียงอะไรใครทำอะไรไอ้ซามทำอะไรมึงทำเหี้ยอะไร
มันก็แค่ประตู
เอ่อมันเผาไงวะซานอ๋อต้องต้องเก็บก่อนโอ้ละเกียดตัวที่สี่น่าจะเกิดแล้ว
เก็บของ ไอ้หนู
โอเคไปไปไปเผาปิ๊บโอเคตัวที่ห้าเกิดแล้วฉันนั่งตกปลาอยู่ริมตลิ่งล่าสุดซานจะอยู่ชั้นสองเนาะ
เนี่ย
ก็ต้องอยู่แถวนี้เอาซานไปไหนวะ
ไม่ได้มา
เอาไม่ได้มาเฮ้ยอย่าทิ้งกูไปสิเอ๊ะหนูตัวสุดท้ายอยู่ไหนวะเออโอเคกูเจอแล้วแม่งดีอยู่ที่สปาเฮียชนกำแพงอยู่กลับมานี่แบบได้ละตัวที่ห้าตัวสุดท้าย ได้แล้วตัวสุดท้าย ทำอะไร โอเคเฮ้ยซานมีของตกกุญแจ หยิบเองก็ได้
มาอย่างเงี้ยวะ
เพล เพลเอ่อพาแพรเลนอ๋อห้องห้องผู้ใหญ่ ห้องผู้ปกครอง
แล้วทำไมมึงวิ่งเป็นม้าเลย
วิ่งเป็นม้าไหวเขาว่าไงวะ
ก็มันเอาเท้าลงเกือบเกือบพร้อมกันสองข้างกอกกอกกอกเลย
ห้องนอนอยู่ไหนอ๋อ อู้
ถังขยะ
พ่ออยู่ไหมฮะพ่อแม่อยู่ไหม พ่อแม่เรานี่เป็นคนชอบเก็บสะสมของสีดำตลอดเลยนะ เฮ้ย รับดิ
รับไม่ได้
วอลเน่โทรมาปะวะ ตอนนี้เราอยู่เที่ยงคืนนี่หว่าเนี่ย เวลาเป็นไง หรือว่าเราต้องออกไปวะ ลองคลิกใส่รูปดูก็ได้วะอยู่ว่าข้างนอกวะ
มึงคงรอด้านนอกเลย
หลังกล่อง หรือว่าเราค้นเกได้วะ ไอ้เหี้ยแม่งเฮ้ยมึงปิดประตูทำไม ในถังขยะเอาไม่ใช่ ไหนดีวะ อาจจะลิ้นชักก็ได้นะ ต้องถามงี้ดีกว่าเราหาอะไรกันอยู่
กูเผาไปแล้วแล้วกูก็ได้กุญแจมาแล้วพี่กูทำอะไรอีก
ขวดน้ำ
นอน
คลิกแม่งทุกอย่างเลยก็ได้อะ อ่ะใส่ที่นอนใส่ เราย่อตัวไม่ได้ หลังลูกป่ะ
สามารถเห็น
อาจจะหลังลูก
มองทะลุได้
อาจจะหลังลูก
มองทะลุจักรวาล
<laughs> ไม่รู้จักรวาล เห็นอะไรในพาหุจักรวาลไหม
ไม่มีแต่จักรวาล
หรือว่าเราต้องรับสายวะไอ้เหี้ยเราอาจต้องรับสายจริงๆก็ได้นะ กดไม่ติดอะ เอ๊ะเกิดอะไรขึ้นวะไซเบอร์ไหมซาน เออกูเองก็ได้วะแบบ จมหมาจมตอบแล้วกู เกมยาวสิบเจ็ดนาทีแต่พวกเราแม่งติดค้างนานเลย หืม เอ๊ะ ขโมย ไอซาน อ่าอย่างเงี้ยอ่ายังไงดีวะเนี่ยแป๊บนึงเปิดดูแป๊บ ไม่ขอผู้เล่นเดี่ยวได้ไหมเนี่ยใช่ไหมผู้เล่นหลายคนดูไม่ออก ไม่ก็เราอาจต้องเดินทางกลับไปห้องนั้นก็ได้ซานไป ไอห้องกระจกนั่นแหละ ไม่ก็พวกเราอาจจะติดบั๊กเผาหนูอยู่ก็ได้ อืม
อ๋อนั่นไงมันยืนอยู่นั่น
ชัดเจนแล้วเนาะ
ยืนยิ้มอยู่ เนี่ย
ไอสัตว์ตกใจเสียงรถ ได้กุญแจอะไร
บาซา
บาซ่าพาซ่าอ๋อไม่ใช่
เจออะไรไม่รู้ ได้เปิดห้องแทนไป หาเรื่องให้กูวิ่งกลับมา
ห้องนี้ป่ะ เฮ้ย เฮ้ยเหี้ยแม่ง นี่มันฝรั่งเศสเราอยู่ฝรั่งเศสนะ ใช่บอกว่าหรือว่าอังกฤษไว้ไม่รู้จำธงชาติไม่ได้
ไปดิ ฝรั่งเศสนั่นแหละตรง
มันสีอะไรว่าสปายอยู่ประเทศอะไรนะ อ๋อโอเค save ละ โอ้ ครับ อ่าผมตกใจเฉย ผมตกใจเฉย ไม่ได้โดน โอ้ย the best
Taking player
the mimic holy shit
ไม่เช็ค
หยิบไม่ได้ด้วย คุณคุณนะเนี่ย
ยังต้องเสียตังค์ซื้อตะเกียงธรรมดาหนึ่ง Aggressive Enraged
ตายไป
Joyful Not Nervous
โอ้โหโอ้โหเดินไปทางซ้ายแล้ว
อัดตัวแล้ววะแล้วนี่กูต้องไปเก็บกระโหลกป่ะ ไอ้สัตว์เดิมมีมีก๊อปปี้ด้วยว่ะ ถ้าตัวละครเราไม่มันออกไม่ได้อยู่แต่หลอด stamina มึงลดเร็ว
โอ้โหเราทางกูรู้สึกว่าอันที่เร็วที่สุดคือเราอืมกูว่าส่วนกูว่าสีแดงนี่น่าจะได้ยากสุดแล้วโอกาสรอดน้อยเหมือนกันนะสีแดงอะสีแดงถือว่ายากแล้วแอบอยู่ในตู้คอนเทนเนอร์ได้เปล่าวะไม่ได้
อย่าเห็นนะ เสียงแม่งต้องดังมากเลย
ซาจะไปหยิบสีขาวป่ะ
จะหยิบสีดำไอ้สีแดงมันก็ที่ต้องอ้อม
เอาสี ลายแม่งเดินผ่านแล้ว
แต่แม่งเก็บช้าอยู่ไหมเกมนี้แม่งเป็นอะไรไม่รู้แม่งต้องอัดเสียงระเบิดอัด
เหี้ยแม่งไอ้สัสกูเข้าใจแล้วทำไมไม่มีเครื่องเตือนนี้น่าจะกำลังเดินมา
โอเคโอเค เจอกุลแล้ว
ผ่านได้ วิ่งกลับมาทันไหม
ไม่รู้เหมือนกันว่านี่
ได้สีนี่มาเนาะโอเคโอเคเดี๋ยวกูจะไปหยิบสีขาวต่อเรื่องขาวน่าจะได้ง่ายอยู่แต่ต้องรอให้นี่แม่งผ่านไปด้านซ้ายก่อนเมื่อกี้นี่คือวิ่งไล่มาเนาะใช่ไหม
วิ่งไล่มา
วิ่งเร็วไหมมันอะโอเคเห็นละน่าจะกำลังเดินมานั่นไงเดี๋ยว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 เอาไอ้เหี้ยแม่งมีเดินเข้าชาร์จใส่กูด้วย
ไม่ค่อยหรอก มันก็แค่กุล
มันอยู่ด้านขวา มันเดินกลับไปด้านขวา ถ้าเกิดไปสีแดงก็ไปทางเดียวกับไอ้สีดำนั่นแหละ แต่ดูจากสภาพการจะรอดกลับมายากอยู่เหมือนกันนะ ไปด้าน ไปด้านขวาเลยกัน มันน่าไปด้านซ้ายละ ไปแล้วกู โอ้ย
ตัวละครแล้ววิ่งเร็วไม่ต้องห่วง ตอนนี้มาแล้ว
วิ่งไล่มึงไปแล้วเหรอ ฝากบอกด้วยถ้าถึงสปาว่าวิ่งไปทางไหน โอ้ยเก็บ
เอามันไปไหนวะ เอาแม่งอยู่ไหนเนี่ย
ช้ามาก
แม่งวิ่งไล่กูไม่ทัน
แต่กูก็ต้องสวยแล้วล่ะ
ไปทางซ้ายอ่ะ ฟังเสียงไม่ออกเลยเหี้ย
ไปแล้วได้แล้วได้แล้ว ได้สีแดงยังอะยัง
ยัง
วิ่งเก็บมาก่อนแก
ไปมาดักไว้ก่อน
ลื่นเริงมันล่าเริงหรือเปล่าวะ เหลือแต่สีเทากับสีแดงละสีเทาน่าจะได้ง่ายอยู่มั้งได้ง่ายกว่าสีแดงแน่ๆสีเทาอะ สีแดงโอกาสรอดน้อยอะต้องมีคนงานนี้ต้องมีคนเสียสละหนึ่งคนเพื่อไปเอาสีแดงมึงจะเอาสีอะไรซัน
เจ้าสีแดง
โอเคเดี๋ยวกูรอดเดี๋ยวกูเป็นตัวตายให้แล้วกัน <laughs> เสียงใกล้มาก อยู่อีกฝั่งแน่เลยรีบไปเก็บแล้ว
ซิกแซก
เจอยัง
แต่ถ้าถ้ามันโล่งขนาดนี้มันน่าจะหลบได้แหละเก็บก่อน ได้ได้
ไปเก็บเก็บไว้ด้วยแล้วกันเนี่ยเผื่อซานตาย หลบในตู้เซฟได้ไหม
ไม่น่าจะพ้นแม่งเปิดขนาดนั้น
มันอยู่อีกฝั่งหนึ่ง แต่มันอยู่ มันอยู่แถวมันอยู่ด้านขวาเราอะหลังกำแพงอะ จะเดินมาทางนี้ เออ มันมาตามเรามาแล้วมาตามเรามาแล้วมาตามเรามาแล้วไปแล้วไปแล้ว ไอ้เหี้ยเสียงโคตรใกล้เลย ไปวางไอ้เหี้ย กอสีแดงมาด้วยอ่ะวางซ้ำไอ้เหี้ย โอเคเหลือสีเทาสีเทาง่ายหน่อยเลี้ยวซ้ายตรงไปเรื่อยๆตรงไปเรื่อยๆแล้วก็เลี้ยวซ้ายอีกรอบก็ได้แล้ว อ่ะซานไปแล้วโอเคกูบอกทางให้เลี้ยวซ้ายอ่ะเจอเจอทางไหนที่มีเลี้ยวเข้าซ้ายก็เลี้ยวเลยแบบนี้ เออโอเค อาซานระวังด้วยมันวิ่งไปด้านซ้ายแล้วมันกำลังวิ่งไปหา
แม่งวิ่งไล่กูเลยนะ
อ่ะมันเลี้ยวกลับขวาไปแล้ว กลับมาได้ไหมซาน โอเคนั่นแหละมันวิ่งไปทางขวาบอทเกมนี้ยังดีอยู่กระจอกอยู่ ประตูเปิดซานประตูเปิดมาเลย โอ้ อ่ะจบแล้ว อ่ะมึงไม่มี ending ให้กูหน่อยอ่ะ
มันกระชากออกมา
เออจบแล้ว